สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาติดตามชาวราศีกุมภ์ธาตุลมนะคะ ดาวพฤหัสย้ายราศีวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาวางแผนชีวิตในช่วง หก เดือนนะคะ เราอ่านดวงดาวของวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หก เดือนนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกสี่ ค่ะ วางแผน การงาน การเงิน ความรักนะคะ ของเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ธาตุลมกันค่ะเราจะวางไพ่ทั้งหมดแล้วมาอ่านพร้อมกันนะคะ The Empress Judgment เก้าดาบ The Magician เด็กถือเหรียญ หกเหรียญ สี่ดาบ เจ็ดเหรียญ แปดไม้ The Emperor อีกเจ็ดใบนี้เราก็จะอ่านอนาคตไปอีกนะคะ ของ หกเหรียญค่ะ มาบอกความหมายอะไรเกี่ยวกับอนาคตไปอีกค่ะ อีกเจ็ดใบค่ะ หกไม้ Devil เก้าดาบ เก้าถ้วย The Empress ราชินีถือไม้ สามดาบ The Empress คือชาวราศี ตุลนะคะ สุภะค่ะ ความสุขนะคะ ความเจริญก้าวหน้า การได้รับความอุปถัมภ์ ความดีงามค่ะ ความรุ่งเรือง มีความเป็นแม่อบอุ่นนะคะ เป็นนักต่อสู้ มีประสบการณ์ชีวิตค่ะ ก็ มีดาวศุกร์ มาอยู่ในเรือนสุภะนะคะ ความอบอุ่นเหมือนแม่นะ ความรัก ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนพันธุครอบครัวบ้านหลักทรัพย์ ที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ ดาวศุกร์พันธุครอบครัว มาอยู่ในเรือนดาวศุกร์ มีความมั่นคง รักครอบครัวนะคะ ที่เรือนดาวศุกร์นั้นพันธุครอบครัวนะ มีดาวราหูกับดาวจันทร์อยู่ด้วย ราหูก็คือตนเองนั่นแหละนะเนี่ย ตนเองนั้น มีดาวพฤหัสมาทับลัคนาความเป็นผู้ใหญ่ความสุขุมรอบคอบ ตนเองนั้น ก็จะได้ลาภะลาผลการเงินรายได้สิ่งที่หมายอยากจะได้นะมาทับลัคนาก็ได้ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ตนเองนั้นเกี่ยวข้องกับพันธุครอบครัว หลักทรัพย์บ้านที่ดิน มีอุปสรรคปัญหานะ ดาวจันทร์อริอุปสรรคปัญหา มาเกี่ยวข้องกับ หลักแหล่ง ที่อยู่อาศัยบ้านเรือน อืมตนเองอะรัก ครอบครัวนะ ตนเองนั้น เกี่ยวข้องกับ หลักทรัพย์ บ้านที่ดินผูกพันมายาวนาน Judgment ก็คือเสาในเรือนเสา วินาศ ในรอบ สามสิบปีวนเวียนมาให้เครียดนะ เสาในเรือนเสานะสองปีครึ่งนับตั้งแต่ห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เสาอยู่ในเรือนวินาศ สิ่งเก่าๆนะ ก็จะจบสิ้นไป สิ่งที่ได้ก็ไม่ได้ สิ่งที่หมายอยากจะได้ก็ไม่ได้เป็นเพราะผลบุญแต่ชาติปางก่อน ใช้กรรมเก่านะ อืม ไปเกี่ยวข้องกับ การเงินรายได้เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาชอบทำบุญสุนทานนะ บริวารก็ ให้ความช่วยเหลือ มีความมั่นคงการเงินพอได้เก็บออม The Magician นี่ก็เกี่ยวข้องกับการค้านะกับบุตรบริวาร คนอ่อนวัยกว่า The Magician ดาวพุธ ปุตตะและเป็นดาวพุธมรณะ คนอ่อนวัยกว่านะก็ ห่างหายกันไปแล้วเกิดความเครียดวิตกกังวล การค้าขายการเงินรายได้ ดาวพุธ พูดคุยติดต่อสื่อสาร ดาวพุธไปอยู่ในเรือน ดาวพุธ ก็ ไม่ได้ติดต่อพูดคุยกับบุตรหลานบริวารแล้วนะ อืม กับเพศตรงข้ามด้วย คนรักคู่ครอง และเพื่อนสนิทใกล้ชิดกันเหมือนญาติเนาะ มีดาว อาทิตย์เพศตรงข้าม ดาวอังคารเพื่อนใกล้ชิด เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ริเริ่มกับ การงานใหม่ๆนะ การงานนั้นก็ ขยันในการงานนะได้เก็บออมการเงิน ยิ่งขยันมากก็ ยิ่งได้มากนะขยายผลงานออกไป ก็ประสบความสำเร็จไปพบผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือนะ การงานนั้นประสบความสำเร็จได้ทำงานในองค์กรบริษัทห้างร้านใหญ่โต งานรับราชการนะ เอ่อเข้าออกเป็นเวลา ไปพบผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุน The Emperor ดาวอังคาร และเป็นดาวอังคารกัมมะการงานอาชีพ นะ การงานงั้นเดินทางติดต่อค้าขาย เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้ ทำงานรับราชการประสบความสำเร็จมากงานนั้นมั่นคง เมื่อจักรพรรดิปรากฏความมั่นคงก็ปรากฏนะ งานรับราชการเจอผู้ใหญ่สนับสนุนให้ความเมตตา ดาวอังคารไปอยู่ในเรือนมรณะ กัมมะมรณะสัจจะมรณะก็คือการเดินทางเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนี่นะ กัมมะการงานอาชีพขยันขันแข็งเนี่ย ไปพบกับ การงาน ที่มั่นคงนะไปเจอผู้ใหญ่สนับสนุน ยศ ศักดิ์ ตำแหน่งนะรับราชการนี้ ทำไปได้นานแล้วค่ะประสบความสำเร็จ นะ กับการ ได้เริ่มต้นนะเป็น บริวารลูกจ้างเขานะแม้ ในเรื่องของ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนะไม่ต้องไปคิดมากเนาะมันยังไม่เกิดขึ้นเลย อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จมีงานที่มั่นคงนะงานเก่าแก่ด้วย ติดต่อรับราชการ มั่นคงนะกับการได้เริ่มงานใหม่นะ คนที่เพิ่งเป็นลูกจ้าง ก็จะได้งานนะคะ คนที่ขยัน ขันแข็งเริ่มธุรกิจใหม่ก็ขยายผลงานออกไปก็จะมั่นคงมีธุรกิจ ใหม่เป็นของตนเองค่ะ เป็นงานเกี่ยวข้องกับทางสื่อโซเชียลมีเดียก็สำเร็จนะคะ ติดต่อค้าขาย ใกล้ๆเดินทางสำเร็จค่ะ จะมีโอกาส ได้ ความสำเร็จจากความขยันนะคะต่อสู้นะใช้สติปัญญาความรู้ ได้พบกับ ผู้ใหญ่นะคะคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ชาวราศีกุมนั้น มีดาวพฤหัสทับลัคนาก็จะได้การเงินรายได้ที่ มั่นคงนะคะ มีโอกาสได้ ตำแหน่ง หน้าที่ที่มั่นคงในสังคมนะคะเพราะเป็นบุญเก่า สนับสนุนนะคะทำดีแล้วได้ดีนะคะ ยิ่งหมั่นเพียรสวดมนต์ถือศีล ยิ่งเพิ่มบารมี นะได้พบ กับความสำเร็จการงานมั่นคงผู้ใหญ่สนับสนุนบริวารช่วยเหลือไม่ต้องคิดเครียดในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะ ในเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ปัญหาก็ บางครั้งก็ปล่อยวางมั่งนะ วางเฉยไปมั่งมุ่งไปที่การงานนะคะทำมากก็ได้มากนะคะการ หารายได้ เป็นคนโชคดีจากความขยันขันแข็งอ่ะการเงินงอกเงย ขยายออกไปการงานก็มั่นคงนะรับราชการ สำหรับ คนที่จะสอบนะเป็น ทหารตำรวจนะก็สอบติดนะคะ สอบรับราชการ จะเดินทางไปต่างประเทศนี่ก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็จะได้พบกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสนับสนุนนะคะ อ่ะมันเพียรถือศีลสวดมนต์เพิ่มบารมีมากยิ่งขึ้นนะ อ่ะพอเราไปพบคนที่มีอำนาจบารมีสนับสนุนเนาะ เราก็จะ เพิ่มบารมีพอกพูนของเราให้ใกล้กับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่ ความเชื่อนะเนาะเรื่อง การทำดีได้ดีสร้างกำลังใจให้ตนเองเพิ่มยิ่งขึ้นก็ วันเพียรถือศีลสวดมนต์เนาะ เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วก็จะได้รับความรักนะ อ่ะหกเหรียญนี่ก็คือในอนาคตเนี่ยก็การงานประสบความสำเร็จเนาะ ด้วยบุญบารมีเก่าสร้าง ยิ่งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้น การงานประสบความสำเร็จนะรับราชการประสบความสำเร็จมาก Devil Devil ก็คือชาวราศีกุมธาตุลมนั่นเอง ราหูไปอยู่ในเรือนพันธุ พันธุความผูกพันนะกับ สิ่งเก่าๆมันก็จบไปแล้วนะ อ่ะจันทร์ราหูคนที่ผูกพัน จันทร์นั้นก็คืออริอุปสรรคปัญหานะ อ่า ก็คนเก่าๆนั้นก็จบสิ้นไปแล้วนะ อ่าก็จะ มาเริ่มต้นใหม่ อ่าก็ไปพบ กับคน ที่ จริงใจนะ อืม The Empress ก็คือดาวศุกร์ความรักในเรือนสุภะ ก็จะมีความสุขความเจริญ ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น อืม ดาวศุกร์พันธุความผูกพัน ดาวศุกร์สุภะ ความสุขความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ก็จะได้ พบ ความรัก ที่จริงใจนะอบอุ่น จากประสบการณ์ที่ผ่านไปนะสิ่งเก่าๆนะจบไปแล้ว ก็มุ่งไปที่ คน ใหม่ที่มาให้ความจริงใจนะ ชาวราศีกุมธาตุลมก็จะ มีการงานที่มั่นคงนะจากการเริ่มงานใหม่สำหรับคนที่ เริ่มงานใหม่ไม่นานนี้ก็ประสบความสำเร็จนะ เก่งในการงาน ในเรื่องของความรักก็ไปพบรักกับคน อีกถิ่นที่หนึ่งนะ อืม ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ เรียนรู้ศึกษากันไปค่ะ แสดงความยินดีกับชาวราศีกุมธาตุลมนะคะกับการ เริ่มต้น ชีวิตใหม่นะในระยะหกเดือน นี้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ อืม ทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ ให้คำแนะนำนะคะ ก็จะได้ รับความมั่นคงกับชีวิตนะคะกับการเป็นนักต่อสู้นะคะ จักรพรรดินีขึ้นบนหลังนะคะ มีประสบการณ์ชีวิตมากมายนะคะ จะเกิดความมั่นคง กับหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ กับการงานมั่นคงค่ะ กับ การที่มีผู้ใหญ่ สนับสนุนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะคะ คำแนะนำค่ะ จอยสนุกสนานร่าเริงสดใสนะคะ ชีวิตเริ่ม ต้นนะคะแต่แม้จิกเชียนนี่นะอุตตะสิ่งเริ่มอะไรใหม่ๆนี่นะ กับการเปลี่ยนแปลง ทั้งผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ทั้งการเปลี่ยนแปลง การเดินทางค้าขายนะคะ การใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะสนุกสนานนะคะร่าเริงสดใสจอยค่ะ present นะคะเปิดเผยตัวตนนะคะ มีความสดใสสว่างไสวนะรู้จักตนเองและผู้อื่นนะ present Justice กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะทำดีแล้วย่อมได้ดีนะคะ ดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมจริยธรรมนะคะ เป็นผู้นำมีหัวคิดก้าวหน้านะ มีแสงสว่างนำทางชีวิตตนเองและนำทางผู้อื่นนะคะ Justice ค่ะ ทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ มีความสุขนะคะมีความหวังมีกำลังใจค่ะ ยินดีกับชาวราศีกุมธาตุลมนะคะ วางแผนชีวิตการงานการเงิน ความรักนะด้วยความสดใสสว่างสดใสมีความสุขรื่นเริง ทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนค่ะ โชคดีนะคะมีความสุขมีความหวัง มีความสุขกับการเดินทางในแต่ละวันที่ผ่านไปฮะมีความสุขในระหว่างทางเรียนรู้